สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวการ์ดนักฟุตบอลนะครับ เป็นการ์ดลายเซ็นนะฮะของนักเตะ วูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์นะอยู่ในสีเสื้อของวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์นะครับเป็นนักเตะ RC ครับคือคนนี้ฮะ นี่ฮะ Ki-Jana Hoever นะ ฮาวเวอร์ป่ะขออภัยเรียกชื่อผิดนะฮะ เดี๋ยวขอดูการ์ดนิดนึงนะฮะเป็นการ์ด Panini Revolution นะครับใบลายเซ็นนะ RC นะฮะนี่นะ ใบนี้เบรกได้มานะครับนะมีโชคนิดๆนะ ใบ RC นะครับซึ่งปัจจุบันไปดูข้อมูลแล้วเป็นแบบดาวรุ่งของลิเวอร์พูลก่อนนะเป็นดาวรุ่งของลิเวอร์พูลก่อนที่จะ วูฟซื้อไปมั้งถ้าจะไม่ผิดวูฟน่าจะซื้อไปแล้วก็ตอนนี้นักเตะน่าจะไปอยู่กับสโต๊กซิตี้ ปัจจุบันอยู่กับสโต๊กซิตี้นะฮะ Ki-Jana Hoever นะฮะ นี่นะฮะด้านหลัง เป็นการ์ด Panini Revolution นะปี 2021-2022 นะครับนี่ ใบนี้นะ สวยๆหนึ่งใบก็เอกลักษณ์ของ Revo ก็จะเป็นแบบนี้ฮะ Revolution ใบจะวิ่งวับ สวยงามนะฮะดูโลโก้ RC แต่บุ๊กมันเป็นสีทองนะโลโก้ RC ก็สีทองสวยๆเลยแบบเหลืองออกทองๆนี่ไงนี่ฮะแล้วก็ลายเซ็นเส้นเต็มเส้นสวยนะฮะ นี่นะครับนี่ใบนี้สวยๆครับสำหรับ Ki-Jana Hoever ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นเช่นไรนะนักเตะน่าจะอายุประมาณ 22-23 ปีมั้งนะผมดูจำไม่ผิดนะที่หาข้อมูลมานะครับอายุยังไม่เยอะเท่าไหร่ นะครับก็มาลุ้นกันนะครับเผื่ออนาคตจะ ได้ไปอยู่ทีมใหญ่นะฮะอ่ะก็ประมาณนี้นะครับไงก็ฝากไปด้วยครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าส่วนคลิปนี้ขอตัวครับสวัสดีครับ